หน้าเหมือนของฉัน ถูกทิ้ง เขาไปเที่ยวทะเลกันเขาไม่ได้เธอไปเธอต้องมาอยู่กับฉัน และฉัน <laughs> ผู้ซึ่งไม่ค่อยถูกกับเธอ <laughs> แต่เองต้องให้ข้าให้ข้าวให้น้ำนะ <laughs> ถูกงั้นเมียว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  ดูดูดูครับ เธอต้องอยู่กับฉัน และเชือกอันยาวมือมา ใครจะไปกล้าถอดเดี๋ยวมันเงียบ เชือกยาวมากอะแล้วมันไปอยู่ใต้นั้น แล้วดู แล้วดูความพันของมัน อะไรของมัน เนี่ย เชือกยาวไปถึงนี่ มันเล่นอะไรของมันวะเนี่ย แล้วพอนี่ก็ฟ้อง เนี่ย เชือกอยู่นู่น ยาว ดูมันพัน พันรอบนี้แล้วมันไปมันทำของมันเองนะ ลูกพญานาหมื่น ลูกพญานาหมื่น กินกุ้ง กับอาหารแมวเสร็จแล้วก็ อื้ออื้อเสร็จแล้วก็นอนชีวิตดีดี